สวัสดีครับ Next Gen Everest นะครับ เริ่มส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับ และ Next Gen Everest นะครับ รุ่น Titanium Plus ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ จะมีหัวเกียร์ shifter และระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะครับ วิธีใช้งานง่ายๆครับ กดปุ่มที่เป็นรูปตัว P นะครับ ซ้ายมือที่ตรงคอนโซลนะครับ แล้วขับรถไปช้าๆ เปิดระบบสแกนนะครับ ที่หน้าจอจะแสดงผลว่าเราต้องการจะจอดแบบไหนนะครับ เปิดไฟเลี้ยวเล็กน้อยครับว่าเราต้องการจะจอดฝั่งซ้ายนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนิดนึง เสร็จแล้วก็เว้นระยะห่างคันหน้านิดนึงนะครับ สักประมาณ 1 วานะครับ แล้วใช้ความเร็วแบบไม่เยอะมากนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดระบบสแกน เมื่อห่างจากรถคันที่อยู่ข้างหน้าคันแรกนะครับ ขับตรงไปก่อนเล็กน้อย จนถึงคันที่ 2 ถ้าระยะเพียงพอที่จะจอดได้นะครับ จะแจ้งบอกที่หน้าจอนะครับว่าจอดได้และหยุดครับ จากนั้นใส่เกียร์ N ครับ เลื่อนเป็นเกียร์ว่างครับ เกียร์ N อันนี้ก็เลือกเกียร์ N นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มที่เป็นรูปตัว P นะครับ เสร็จแล้วพวงมาลัยก็จะหมุนให้เราครับ เกียร์เขาจะเลื่อนให้เราครับ แต่ตำแหน่งเกียร์จะขยับให้ แต่หัวเกียร์เหมือนเดิมนะครับ รถจะมีการถอยให้ เพื่อความปลอดภัยเราอาจจะใช้เบรกเพื่อช่วยในการเบรกให้เขาก็ได้ รถจะค่อยๆเลี้ยวเข้าไปจอดให้เอง และกล้อง 310 องศานะครับทำให้เราดูการเคลื่อนไหวของรถได้ทั้งหมดเลยนะครับ ว่ารถเข้าระยะปลอดภัยแล้วหรือยัง เขาจะมีการแก้ล้อคืนล้อมาทางด้านหน้าให้ด้วยเปลี่ยนเกียร์เพื่อเลื่อนมาด้านหน้าให้ด้วยนะครับ เบื้องต้นรถจะเบรกให้นะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราแตะเบรกไปเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วจะแจ้งโชว์ที่หน้าจอนะครับว่ารถจอดเสร็จเรียบร้อยครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับ เปิดระบบนะครับ ขับรถสแกนนะครับ ว่าพื้นที่จอดตรงนี้โอเคแล้วหรือเปล่านะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นแบบขนาดด้านข้างหรือเข้าซอง จิ้มได้จากหน้าจอนะครับว่าเราต้องการเลือกแบบไหน ขับรถสแกนครับ ทีนี้เราก็กดปุ่มตัว P เข้าเกียร์ว่างนะครับ กดปุ่มตัว P ไว้ค้างไว้นะครับ ถ้าปล่อยมือจากตัว P เมื่อไหร่นะครับ ระบบจะยกเลิกทันทีนะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้ต้องเพียงพอกับตัวรถนะครับ คือระยะของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ 5 เมตรกว่านะครับ ถ้าผมแนะนำก็คือเกินไปเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 7 เมตร 8 เมตรครับผม เพื่อความปลอดภัยและเข้าได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าที่จอดรถมันแคบจริงๆครับ รถมันจะเลื่อนหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังให้เราเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าฉลาดขึ้นครับระบบช่วยจอดอัจฉริยะ Active Park Assist ระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะครับ จะมีในรุ่น Ranger Raptor และ Everest รุ่น Titanium Plus นะครับ ขอบคุณครับผม